ครับ สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยคือเรามาดูในส่วนของคลาสนะครับ ชุดวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ ผมได้พูดถึง ไอ ดี นะครับ การ เข้าถึง element ไอ ดี นะครับ ก็ไม่ยากอะไรหรอกนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตรง sharp ให้เป็นจุดนะครับ เป็น dot แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าข้อดีของคลาสเนี่ยมันมันมันสามารถที่จะเรียกใช้ได้หลายตัวนะครับ ผมจะให้เห็นภาพง่ายๆเลยแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมผมผมเซฟไฟล์ใหม่ดีกว่า เป็น JQuery class โอเค ผมจะใช้บัตอ่าเดี๋ยวผมก็วางเลยแล้วกันอ่ะ เห็นภาพแบบชัดๆเลย แบบจะๆเลยนะครับ ไอ ดี class ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่เราตั้ง อ่า เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหมนะครับ ผมจะก๊อปวาง button วางเป็นสักประมาณสัก โอเค เอาสักสี่ สี่ สี่ตัว สี่แถว กดอะไรไม่ได้นะครับ กดได้แค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือเป็น ไอ ดี นะฮะ นี่เป็น ไอ ดี ถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยน ไอ ดี เป็นคลาสดู เป็นคลาสให้หมด หรือจะเรียกใช้ทั้ง ไอ ดี ทั้งคลาสด้วยกันเลยก็ได้ เอาให้เห็นภาพชัดๆนะนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ คือไม่คือคือมันไม่ต่างกันหรอกนะครับ ถ้าจะต่างกันก็คือตรงที่เราเรียกใช้มากกว่านะครับ ซึ่ง ไอ ดี เราก็จะไม่ได้เรียกใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เราก็ทำการตั้งชื่อคลาสนะครับ ให้ตัว text button ทั้งสี่ตัวนะครับ โดยชื่อคลาสเหมือนกันเป๊ะนะครับ value ก็เหมือนกันอีกนะครับผม จะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ button หนึ่ง button สอง ก็ได้เหมือนกัน แต่ยังไงคลาสชื่อคลาสก็ต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับ ห้ามให้มัน ห้ามให้มันไม่เหมือนกัน ต้องเหมือนกัน โอเคนะครับ mybtn ตรงนี้เรามาดูในส่วนของ main dot js นะครับ เราแค่เปลี่ยน sharp ให้เป็นจุดนะครับ แค่นี้เอง เรามากดดูครับว่ามันจะกดได้ทุกปุ่มไหมอ่ากดได้นะครับ เห็นความต่างของ ไอ ดี กับ class หรือยังครับผม btn หนึ่งนะครับ btn โอเค mybtn สี่ ก็คลิกได้หมดนะครับ นี่แหละครับคือความต่างระหว่าง class กับ ไอ ดี นะครับ ก็วิธีการเขียน class ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ ไอ ดี เลยนะครับ เพียงแต่ว่าก็เขียนคำว่า class เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นะครับ แล้วก็ import ไฟล์ด้วยนะครับทำการเรียกใช้ text javascript นะครับ แล้วก็ให้มันลิงก์มาที่path นี้ ไฟล์นี้นะครับ โอเค ครับ จริงๆ เนี่ย คือ ถ้าเกิดว่าผมจะอยากเอาตัวนี้มาได้ไหม ผมจะเอาชื่อ button btn หนึ่ง btn สอง btn สาม btn สี่ มาโชว์ใน alert dialog box ตัวนี้นะครับ ผมทำได้ไหมนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ซ้อมมานะเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมผมว่ามันทำได้นะฮะ ก็คือผมจะใช้วิธีการเขียนอย่างนี้นะฮะ this ก็คือการกดตัวของมันเองนะครับ แล้วก็ get value มา อันนี้คือคือการ get ค่านะครับ dot value ก็คือวงเล็บเปิดปิดก็คือการ get ค่ามา value มาจากไหน value ก็คือมาจากนี้ value นะฮะ ตัวนี้นะครับ this ก็คือตัวของมันเองนะครับ กดปุ่ม ตัวของมันเองก็คือ สมมติว่าผมกดปุ่ม value หนึ่งนะครับ ตัวของมันเองก็คือ my btn หนึ่งมานั่นเองนะฮะ โอเคครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ก็ โอเค โอเค ง่ายๆนะครับ ก็สร้างตัวแปรเป็น my value แล้วกัน โอเค ไม่ยากหรอก my value hello โอเค เอางี้เลยแล้วกัน มันเป็น hello ใส่ข้อความเข้าไปด้วย hello โอเค นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าได้ไหม อ้าว ได้นะฮะ Hello บี ที เอ็น หนึ่ง Hello บี ที เอ็น สอง Hello บี ที เอ็น สาม นะครับ Hello บี ที เอ็น สี่ นะครับ นี่แหละข้อดีของคลาสนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะฮะ รัน ไอ อี ก็ได้เหมือนกัน นี่ ไอ อี ไม่ได้เฉยเลยอะอืม ไอ อี มันไม่รองรับหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ของผมเป็น ไอ อี เวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันสิบเอ็ด ก็น่าจะได้นะ หรือว่ายังไง หรือว่าผมรันปิดไฟล์ ก็ ก็ถูกไฟล์อยู่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองไปรันในส่วนของ Firefox แล้วกัน ได้นะฮะ ได้ได้ได้ แต่ I แต่ ไอ อี นี่ก็ต้องยอมรับว่ามัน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 จุกจิกจริงนะฮะ มันมีปัญหา บางทีก็ไม่ support นะครับ ปัญหาของตัวนี้นะฮะ โอเค ก็ได้เหมือนกัน แต่ ไอ อี ไม่ support เนาะ โอเค เนี่ยได้ละ อะไรเนี่ย refresh เมื่อกี้ไม่เห็นทำงานให้เลย โอเค ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ มันเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมันน่าจะได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ อี แปด ไอ อี เก้า เนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่รับประกันด้วยนะครับ ผมไม่มั่นใจด้วยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ เวอร์ชันสิบ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ